คุณกำลังรับชมรับฟัง เมื่อไหร่จะฮา เรื่องหลอนไหมไม่รู้ แต่กูอยากจะเล่า ช่วงนี้สนับสนุนโดย The Center House Studio
สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็พบกับผมน็อตโตละครลิงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนะครับ นั่นก็คือคุณจอห์นนี่จัมโบ้สวัสดีครับคุณจอห์นนี่จัมโบ้
สวัสดีครับ
โหอันนี้คือคุณพร้อมเดินทางตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ อ้าว เปล่าครับ เมียไม่ให้เข้าบ้าน
เนี่ยเราประวัติไม่ดีใช่ไหมฮะโอ้โห
<chuckles> โอ้โฮ ไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
แล้ววันนี้นะครับ คุณจอห์นนี่จัมโบ้มีประสบการณ์หลอนที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง คุณจอห์นนี่เนี่ยได้เดินทางไปที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งและได้ไปพักที่พักแห่งหนึ่งเลยตั้งชื่อเรื่องชื่อนี้ว่า คืนหลอนในห้องพัก เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ คุณจอห์นนี่ช่วยเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมฮะ
ได้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอดื่มน้ำสักนิดหนึ่งครับ
ระวังหลอดจิ้มตานะ
แหม แล้วกูก็เตรียมมามุกเดียวด้วย
ผมรู้ทัน
<chuckles> อืม
ผมรู้ทัน
แหม กูนั่งคิดตั้งนานนะครับ ก็คือเรื่องราวมันเป็นอย่างงี้ครับ คือวันนั้นเนี่ยผมไปเที่ยวกับเพื่อน สาม คนนะครับ
ครับ
เราไปกันที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งครับ ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวสถานที่ที่หนึ่ง เราเดินทางไปในถนนเส้นหนึ่งครับ
เอ
เพื่อจะไปครับ
อ คุณจอห์นนี่ครับ
ครับผม
ผมว่าเราเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ พอดีท่านผู้ชมเขาอยากฟังแล้วอะ
อ๋อ อ๋อ ได้ครับ คือเอาที่จริงแล้วเนี่ย หลังจากที่เราเดินทางไปเนี่ย
ครับ
เราก็ไปถึงที่โรงแรมแห่งนั้นก็ประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มได้แล้วครับตอนนั้น
โอ้โห ถือว่าดึกมากๆเลยนะครับท่าน
ใช่ครับ เพราะว่าเราแวะกันหลายที่มากครับ แวะปั๊ม แวะเที่ยว แวะคาเฟ จิบกาแฟ ดำน้ำ ดูปะการัง ปลูกป่า ดำน้ำ นวดสปา แวะเที่ยวตลาดน้ำ แวะเต้น แล้วก็แวะร้องเพลงด้วยครับ
ยัง
ย ยังมีอีกไหมใช่ไหมครับ?
ยังไม่เข้าเรื่องอีกครับผม คุณผู้ชมเขารอฟังอยู่คุณ
อ๋อ มีอีกที่หนึ่งครับ อันนี้
ที่ไหนครับ
พลาดไม่ได้ครับ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป ผมไปมาแล้ว ต้องที่นี่เลยครับ
ใครที่อยากได้รูปสวยๆ โปรไฟล์ดีๆ ผมมีสตูดิโอมาแนะนำครับ ต้องที่นี่เลย Center House Studio รับถ่ายงานพรีเวดดิ้ง งานแต่งงานบวช พอร์ตโปรไฟล์ คุณจะได้รูปสวยๆ ไว้อวดเพื่อนแน่นอน แถมยังบริการดีอีกต่างหาก ใครที่ต้องการติดต่อก็สามารถมาได้ที่ธัญบุรีคลองแปด หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หรือแอดไลน์ เจ ยู เอ็น อี ดี อี ไอ ไอ แซด หรือคุณจูนั่นเองนะครับ คุยง่ายราคากันเอง ภาพถ่ายชัดเจน จนเห็นติดวิญญาณ
คืองี้ครับคุณน็อต
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมไปถึงที่โรงแรมแห่งเนี้ยนะครับ ก็ประมาณสัก สี่ห้า ทุ่ม ก็จะเที่ยงคืนแล้วครับ พอไปถึงเนี่ยโรงแรมเขาแจ้งว่าห้องพักเหลือห้องเดียว แล้วก็เป็นชั้นสาม
หืม
ครับ หมายเลขห้องคือ สามสามสาม ตอนนั้นผมกับเพื่อนก็ลังเลครับ
เลข
แต่ว่าเราไปไหนกันไม่ได้แล้ว เพราะมันดึกมากแล้ว
หืม
ก็เลยต้องจำใจพักที่นี่
เลขเบอร์ตองที่พักเลือกไม่ได้
ใช่ครับ
จำใจสุดๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เราก็เริ่มเอาแล้ว
หืม
เฮ้ย จะมีอะไรไหม อะไรอย่างงี้ เริ่มคุยกัน ทีเนี้ย เราก็ต้อง อะ เข้าพักแล้ว
ครับ
จังหวะที่ผมขนของกับเพื่อนอีก สอง คนเนี่ย คือเพื่อนไม่มีใครกล้าเปิดประตูเลย ก็ผม อะ ตัดสินใจผมเปิดให้ก็ได้ ผมก็ดันเปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บ จังหวะนั้นที่ผมกำลังจะก้าวขาเข้าห้องครับคุณน็อต คุณน็อตเชื่อไหมครับ
เป็นยังไงครับ ครับ
ผมนี่ขนลุกซู่ทั้งตัวเลยครับ
โอ้โฮ แสดงว่าห้องเนี้ยต้องมีผีหรือว่าวิญญาณแน่นอนถูกไหมครับ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ผมปวดขี้ครับ แวะหลายที่จัดแต่ลืมขี้ <chuckles> ครับผม แล้วหลังจากนั้นครับคุณน็อต
ครับ
พวกเราก็แยกย้ายกันจัดของอาบน้ำ แล้วทีนี้เราก็ปิดไฟจะนอนแล้วครับ จังหวะที่ผมกำลังจะเอียงตัวลงนอนคุณน็อต
ครับ
ผมได้กลิ่น มัน กลิ่นเหม็น ๆ นะ มันลอยมาแรงมาก
มันเป็นกลิ่นอะไรครับ
โอ้โฮ ผม มัน มันเป็นเหมือนกลิ่นสาบ กลิ่นเน่า
อืม
กลิ่นเหม็นอับ มันเหม็นแบบบอกไม่ถูกครับ มันตีจมูกผมแรงมากในจังหวะนั้น
ผมว่าต้องใช่แน่ ๆ
ผมก็นึกอยู่ว่า เฮ้ย มันจะใช่สิ่งที่เราคิดหรือเปล่า ผมก็เลยก้มลงไปดูใต้เตียงครับคุณน็อต จังหวะนั้นแหละครับ กลิ่นมันยิ่งตีเข้าจมูกอีก ผมโอ้โฮ
อื ม
โดนแล้ว
ผมว่านะ มันต้องเป็นกลิ่นศพที่อยู่ใต้เตียงแน่นอน ถูกไหมครับ?
<chuckles> คือกลิ่นเท้าผมเองครับ ก้มไป โอ้ กลิ่นเท้ากูนี่เอง ลืมล้างเท้าครับ <chuckles> อาบน้ำแล้วแต่ลืมล้างเท้า กลิ่นเหม็น เหม็นมาก
กูว่าแล้ว
หลังจากนั้นนะครับคุณน็อต
ครับผม
เราก็รู้สึกว่าเรานอนกันไปได้ ได้สักพักหนึ่งครับ พวกผมทั้ง สาม คนเนี่ยก็สะดุ้งตื่นในกลางดึกเลยครับ
ทำไมครับ?
เรา สาม คนเนี่ยกำมือกันแน่นเลยนะครับในจังหวะนั้นน่ะ
อืม
เพราะว่ามันเหมือนได้ยินเสียงบน บนฝ้าบนเพดานนะ มันมีเสียง
อ๋อ
กึกกัก กึกกัก กึกกัก
เอาล่ะครับท่านผู้ชม เริ่มตื่นเต้นแล้วตอนนี้ผม
ใช่ไหมครับคุณน็อต แล้วตอนนั้นน่ะเสียงมันก็ค่อย ๆ เขยื้อน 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 เรา สาม คนเนี่ยจับมือกัน
อืม
แล้วก็มองตามเสียงไปเลยนะครับ
ครับ
แล้วผมมองไปเห็นรูรูหนึ่งครับคุณน็อต
อันนั้นรูอะไรครับ?
โอ้โฮ ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าบนฝ้าแล้วตรงรูตรงข้ามนั้นน่ะ มันมีรอยเหมือนเป็นรอยสีน้ำตาลนะครับ แล้วมันก็มี
อ๋อ
มี เริ่มมีกลิ่นเหม็นสาบ
อื้อฮือ
โชย ๆ มาแล้ว แล้วนี่แบบ โอ้โฮ ขนลุกซู่ครับ แบบหลอนมากเลยตอนนั้น นึกในใจทั้ง สาม คนว่า เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราคิด มันต้องใช่แน่ ๆ
ผมว่าน่าจะเป็นพวกคราบเลือด หรือว่าห้องเนี้ยเคยมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแน่ ๆ
อืม ผมอะคิดอย่างงั้นครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับที่เราดูไปสักพักหนึ่งครับ
ครับ
ผมเห็นเหมือนมันมี หัวอะไรบางอย่างลอดออกมา เราทั้ง สาม คนเนี่ยกรี๊ดกันลั่นห้องเลยครับ
ผีห้อยหัวลงมา
หนู ครับ หนูออกลงมาจากฝ้า เต็มฝ้าเลย โอ้โฮ ผมก็กลัวกันแทบแย่แล้ว นึกว่าผี แม่ จริง ๆ เลย <chuckles> ยังไม่จบนะครับคุณน็อต
ยังยังมีอีกเหรอครับ
ใช่ครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าประมาณตีสี่ครับคุณน็อต
ครับผม
ผมนอนๆอยู่เนี่ยแล้วเหมือนมีอะไรมาสะกิดที่ขาผมครับ ใช่ครับแล้วก็แบบมาสะกิดมาจับแล้วก็เขย่าเบาๆครับ ค่อยๆเขย่าเขย่าเขย่าแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเสียงกระซิบที่หูผมครับ
กระซิบว่าอะไรครับ
มึงออกไปจากที่ของกู มึงออกไปจากที่ของกู มึงออกไปจากที่ของกูเดี๋ยวนี้โอ้ยแบบเสียงมันค่อยๆดังดังขึ้นเหมือนเหมือนแบบเขาโมโหอะครับตอนนั้นเนี่ยผมกลัวจนตัวผมเกร็งแล้วก็หลอนสุดๆไปเลยครับคุณน็อต
ขนลุกเลยนะ
ใช่ครับ
ผมว่าคุณน่าจะไปนอนทับที่ของวิญญาณที่อยู่ที่ห้องนี้แน่เลย
ใช่ครับตอนนั้นเนี่ยผมหลอนแล้วก็แบบ คิดว่ามันต้องใช่แน่ๆครับผมตัวแข็งไปทั้งตัวแล้วผมก็เลยตัดสินใจครับคุณน็อต ผมค่อยๆลืมตาครับคุณน็อต คุณน็อตเชื่อไหมครับแบบ ผมตกใจมาก
อย่าบอกนะครับว่าคุณจ้องตาผีตาต่อตาเลย
ไม่ครับเพื่อนผมมาปลุกครับผมแบบตาจ้องตาอย่างนี้เลยครับตามันจะติดผมอยู่แล้วค้รับผมสะดุ้งเลยแบบเฮ้ยมึง
โอ
เรียกกูทำไมเนี่ยบอกก็มึงนอนทับที่กูอะมึงหลบไปหน่อยแบบผมนอนเบียดไงไปเบียดมัน
ไปเบียดเขาเฉยๆ
อืม ใช่ครับผม
ไม่มีอะไรเลย
ใช่แล้วเรื่องของผมทั้งหมดมันก็มีเท่านี้ครับ คืนหลอนในห้องพัก
แล้ว <laughs> แล้วผีผม อยู่ไหน
ผีไม่มีครับมันเป็นเรื่องหลอน คืนหลอนในห้องพัก
อะไรที่ไร้สาระ ก็ช่างมันเถอะครับ
ครับ
ส่วนใครที่อยากได้รูปสวยๆต้องนี่เลย Center House Studio
อา
ราคาคุยง่ายเป็นกันเองภาพถ่ายชัดเจนจนเห็นติดวิญญาณ
อ่าคุณนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยว
ครับ ครับผม
ภรรยาอนุญาตให้เข้าบ้านแล้วครับ
อ๋ออันนี้เข้าบ้านได้แล้วครับโอ้โหดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย
ตบมือครับ ตบมือครับ ครับผมเดี๋ยวยังไง
เออ
ขอตัวนะ
ผมว่าก็ไปเถอะครับไปไหนก็ไปครับ
ได้ครับผม
เออแล้วก็อย่าไปเล่าให้ใครฟังอีกนะฮะ
ได้ครับ
เออดีครับดีไปเถอะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออโชคดีครับผม
ครับผม
อย่ามาอีกนะครับผม
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมแล้วก็พบกัน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย